สบายดี สวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะ
ครับ
มาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะทุกคน
ครับ
คือมื้อนี้นุ่นกา สิมาส่งไอ้เอเนาะ
ครับ
ไปต่อภารกิจอยู่ ทางเวียงพุ่นแหละเนาะไอ้เอ
ก็เป็น คลิปวิดีโอที่แบบว่าทริปสุดท้ายเนาะที่เราได้มาร่วมเส้นทางในการเดินทางกันนะครับ
โดย
อย่างที่บอกครับว่า งานเลี้ยงก็ต้องมีเลิกลา
โดย
วันข้างหน้าเราก็สิมาพบพ้อกันใหม่นะครับตอนนี้ครับบ่าวเอกก็ได้อยู่ที่สถานีรถไฟกับน้องนุ่นนะครับเป็นโอกาสดีอ้ายก็
โดย
ขอบคุณน้องนุ่นนะครับที่ นำพาอ้ายมาศึกษาเรียนรู้เบิ่งวิถีชีวิตของน้องนะครับแล้วก็ได้เห็นอีกหลายๆมุมที่ได้นำเสนอให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนำกันในทริปนี้เนาะอ้ายก็ต้องมีภารกิจแล้วก็มีหน้าที่ที่ต้อง
โดย
เดินทางเรื่อยไปนะครับเพื่อที่จะ
โดย
สรรหาคลิปวิดีโอดีๆให้กับพี่กับน้องเขาได้เบิ่งก็ขอบคุณน้องนุ่นแล้วก็ขออวยพรให้ ขอให้น้องนุ่นประสบผลสำเร็จในการงานหน้าที่แล้วก็ขอให้ พี่น้องเพิ่นเข้ามาฮักมาแพงหลายๆเนาะ
โดย
ก็คือให้มันแซงอ้ายเอไปพุ่นละ <laughs> ผู้ติดตามก็หลายให้มันหลายกว่าอ้ายพุ่นละ
โดยขอบใจ
ขอให้ประสบผลสำเร็จ นะครับก็ดีใจครับความรู้สึกก็ตื้นตันใจครับทุกครั้งที่มาอยู่ตรงนี้ก็ น้องก็ต้อนรับขับสู่บ่ว่าจะเป็นข้าวเช้าข้าวสวยนะครับความเป็นอยู่แล้วก็การบ่หลับบ่นอนก็ถือว่าโอเคนะครับก็ประทับใจหลายนะครับเต็ม100ให้150นะครับ น้องนุ่นมีหยังสิเว้ากับอ้ายบ่ครับในช่วงท้ายครับ
ก็อยากบอกให้ไอ้เอแบบเดินทางปลอดภัยเนาะ
ครับผม
หลังจากที่ ใช้ชีวิตมาเกือบว่าครึ่งเดือนเนาะแบบว่ามาอยู่บ้านนู่นก็
ครับแม่นครับ
พ่อแม่ก็คิดฮอดคิดถึงหั้นแหละ
ครับ
อยู่ๆก็หายไปเนาะดนๆก็ได้มาเจอกันนี่ก่อนสิเจอกันนี่มันก็ยากเนาะไอ้เอกก่อนสิหาเวลาว่างมาเจอกันเนาะ
ครับ ครับ
มื้อนี้ก็ไอ้เอกก็จะไป หาผู้สาวใหม่แล้วเนาะทุกคนให้
<laughs> หานางเอกซะ
นะ
<laughs> มันก็เป็นหน้าที่เนาะที่เราต้องโคจรไปเจอทีมงานกันหลายๆหม้องหลายๆบ่อน
โดย
เราก็ต้องเปลี่ยนมุมมองเรื่อยๆเนาะอยู่นำน้องนุ่นในทริปนี้แล้วก็ไปหาผู้นั้นผู้นี้ตามคอนเซปต์ของบ่าวเอทีมงานบ้านนา
โดย
เพื่อที่จะให้พี่น้องเราได้อรรถรสในการเรียนรู้แต่ละหม้องแต่ละบ่อนที่มันแตกต่างกันไปนะครับเนาะก็สิได้เดินทางเด้น้องนุ่น
โดย โดย
อ๋อโอเคครับฮักแพง สัมผัสมือเนี่ยอยู่นำกันมาบ่เคยได้แตะต้องโตกันจักเทื่อครึ่งเดือนละอ่ะอันนี้คือเป็นการทักทายของคนลาวเนาะแพงกันอ้ายน้อง
เจอฮักแพงกัน
เนาะ โอเคโอเคไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
น้องนนท์จังไปถ่ายคลิปไปพูดคุยกับพี่น้องอยู่ทางบ้านเอาเนาะ
โดย
โอเคครับโอเคครับ
ตอนนี้ไอเอเพิ่นกะกำลังสิเดินทางไปนครหลวงเนาะนุ่นก็เลยมาส่งอ้ายเพิ่นเนาะอยู่สถานีเนาะทุกคนนี่แบบนี้เลยเนาะโอ้ยสิคิดฮอดอ้ายเพิ่นบ่แม่นง่ายเนาะมื้อนี้ก็ขี่รถจักรซิ่งตั้งแต่บ้านพู้นแหละมาส่งเพิ่นอยู่สถานีเนาะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ที่สถานีรถไฟเนาะทุกคนคือนุ่นก็มาส่งไอเอตอนนี้คือไอเอเพิ่นออกไปซื้อน้ำเนาะนี่เพิ่นก็ย่างมาแล้วเนาะทุกคนคือตอนนี้ก็สิท่าประมาณ 12โมงครึ่งพุ่นแหละเนาะไอเอสิได้ออกไปแต่ว่าตอนนี้ก็คือไอเอก็ไปซื้อผ้าปิดปากแล้วก็ซื้อขนมเนาะที่ขาดบ่ได้คือขนมตามทางเนาะเดินทางปลอดภัยเด้อไอเอเด้อ
ครับฮักแพงน้องนุ่นเด้อ อย่าลืมเด้อ
เดี๋ยว อีกนึงเพิ่นก็สิออกไปแล้วก็เฮาก็สิได้โบกมือบายบายเพิ่นแล้วก็สิได้กลับเฮือนเนาะทุกคน
โอเคโอเคใส่แมสจักหน่อยนึงเชียวเอา
บ๊ายบายเอเนาะเดินทางปลอดภัยเด้อเอเด้อโอกาสหน้าเจอกันใหม่โดยทุกคนหลังจากที่นุ่นไปส่งไอเออยู่สถานีรถไฟเนาะแล้วก็นุ่นก็ขี่รถกลับมาฮอดเฮือนก็คือนี่มาอยู่เฮือนแล้วเนาะก็รู้สึกว่าว้าเหว่เนาะคิดฮอดไอเอแล้วก็ไอเอทีมงานบ้านนาแล้วคิดฮอดน้องหุ่มบ่าวเหนือเนาะคุณครูบ๊อบเนาะที่เพิ่นมายามก็อย่าฟ้าวลาบเนาะมายามนุ่นตั้งแต่มื้อมายามนี่นุ่นพาเขาเจ้าเข้าป่าไปถ่ายคลิปอยู่ป่าอยู่ป่าตลอดกินข้าวกินน้ำก็อยู่ป่าพู้นแหละแล้วก็มีแต่เฮากลับบ้านก็ยามมาเอาเครื่องเอาของเล็กๆน้อยๆก็กลับมาเอาอยู่เรือนเนาะหลังจากนั้นก็ไปอยู่แต่ป่าเนาะก็อย่าฟ้าวลาบเนาะทุกคน <laughs> อย่าฟ้าวลาบเด้อไอเอน้องหุ่มบ่าวเหนือเนาะคุณครูบ๊อบเนาะอย่าฟ้าวลาบมื้อหน้าก็มีโอกาสมายามนุ่นอีกเพราะว่าเขาเจ้ามายามครั้งนี้เนาะนุ่นก็รู้สึกดีใจหลายเนาะที่ได้ต้อนรับทีมงานบ้านนาเนาะทีมงานของเฮาเองเนาะก็มื้อเพิ่นมาก็มีทำบุญสู่ขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าผู้ใดมายามเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นอ้ายเป็นเอื้อยเนาะมายามอยู่เรือนก็มีทำบุญสู่ขวัญเล็กๆน้อยๆให้แต่ละคนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะแล้วก็มัดให้เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นคนฮักคนแพงกันนะไปมาหาสู่กันฮักแพงกันเนาะแต่หลังจากที่บ่าวเหนือกับน้องหุ่มเนาะกลับก่อนคือคุณครูบ๊อบนี่มายามเนาะมายามแต่มื้อเดียวมื้อปลายแล้วเพิ่นกลับก่อนน้องหุ่มกับบ่าวเหนือถัดนั้นมาก็มีบ่าวเหนือกับน้องหุ่มเนาะก็กลับได้อำลากลับปะนุ่นแต่ว่ามื้อกลับนุ่นก็ได้บอกเนาะบ่าวเหนือกับอันน้องหุ่มว่าอย่าฟ้าวลาบเด้อมื้อหน้ามายามอีก <laughs> เพราะว่าย้านสิลาบเนาะไปพาอยู่ภูอยู่ผาตลอดอะนะไปเฮ็ดเวียกอยู่ภูอยู่ผาเนาะ แล้วก็หลังจากเขาเจ้ากลับก็มีอ้ายเอยังอยู่พี้ ก็อยู่ก็โดนเติบ แล้วก็เพิ่นก็ได้อำลากลับเนาะ กลับก็มื้อนุ่นไปส่งนี่ก็เป็นมื้อนี้เนาะ นุ่นไปส่งเพิ่นกลับมาก็คิดฮอด รู้สึกว่าเขาเจ้านิสัยดี อัธยาศัยดีเนาะ แล้วก็เข้ากับคนง่ายง่ายเนาะ บ่าวเหนือนี่เป็นคนหนึ่งที่ติดตลกเด้ทุกคน คันผู้ใดบ่ฮู้นิสัยดีหรือว่าบ่เคยเห็นลาวเนาะ บ่ฮู้จักลาวนะ ก็อาจจะเป็นคนแนวใดนุ่นก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าลาวมายามนุ่น นุ่นรู้สึกว่า โอ้ย เป็นกันเองแฮง แล้วก็เป็นคนติดตลก มักเว้าเฮฮานะ เวลาเฮาไปเฮ็ดเวียก คือแบบเฮากำลังสิหมองหน่อยหนึ่งแล้ว ลาวมีแนวเว้าให้เฮาหัวนะ นุ่นว่า โอ้ย น้องหุ่มนี่อยู่ใกล้ๆ น่ะ คือสิหัวตลอดเด้ ลาวเป็นคนว่ามักเว้าตลกหั้นนะ และอ้ายเอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบจริงใจในการเฮ็ดเวียก แต่ว่าก็เศร้าบ่ได้เด้ เพราะว่าลาวหากมีแนวสิเว้าให้เฮาหัวตลอดเนาะ แต่ว่าเว้ารวมๆ แล้วเนาะ ก็อย่าฟ้าวลาบเนาะ มื้อหน้ามีโอกาส อยากให้บ่าวเหนือ น้องหุ่ม คุณครูบ๊อบ อ้ายเอ ทีมงานบ้านนาเนาะ มาโละมาหลิ้นนำนุ่นอีก มายามนุ่นอีกเนาะ เพราะว่านุ่นทางพี้ก็รู้สึกว่าไปส่งแล้วกลับมาก็คิดฮอดทุกคนแล้วแท้ว่าเนาะ เดี๋ยวนี้ก็คือนุ่นก็จะได้ไปถ่ายคลิปคนเดียว อยู่ป่าคนเดียวคือเก่า ไปถ่าย คือแบบรู้สึกเศร้าจั่งใด๋ ฮู้เขาเจ้ากลับก็มาก็ว่าสิเมือถ่ายคลิปเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไป เพราะว่ามันกำลังมานั่งอยู่เฮือน คือแบบหมองๆ จั่งใด๋เนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อเฮาไปถ่ายหลายๆ คน แล้วก็รู้สึกว่าแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะ ผู้นี้มีหน่อยหนึ่ง ผู้นี้มีหน่อยหนึ่ง ก็ออกคนละแบบเนาะ แล้วก็ปะปนกันไป รวมๆ ก็เป็นเวียกของเฮาเนาะ ก็ขอบใจทุกคนเนาะ ท้ายนี้เนาะ นุ่นก็ต้องขอขอบใจทางอ้ายเอ ทีมงานบ้านนาเนาะ ที่มาถ่ายทอดวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของนุ่น แล้วก็เฮ็ดให้นุ่นได้มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ รู้จัก ก็คือทางบ่าวเหนือ น้องหุ่ม คุณครูบ๊อบเนาะ ทั้งๆ ที่บ่เคยเจอหน้าเจอตากันเลย แต่ว่าอ้ายเอเพิ่นก็พามารู้จัก นุ่นก็ดีใจหลายๆ เนาะ ที่เพิ่นได้มาเยี่ยมมายาม แต่ว่าโอกาสหน้าเนาะ มีโอกาสนุ่นก็อยากให้อ้ายเอ น้องหุ่ม บ่าวเหนือ คุณครูบ๊อบมายามนุ่นอีกเนาะ อย่าฟ้าวลาบเด้อ เพราะว่านุ่นพาทุกคนไปแต่ป่าเนาะ เดี๋ยวสิลาบเนาะ มื้อหน้าก็มายาม มีโอกาสมายามนุ่นอีกเนาะ ตอนนี้คือนุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ